ค่ำคืนครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหว่านปุ๋ยฮองพื้น <laughs> เห็นเขาว่าดีแฮงตัวนี้พี่น้อง ปากต่อปากมาหลายปากแล้ว วัสดุปรับปรุงดิน ยี่ห้อปลานิลทอง บ่ได้มาโฆษณาปุ๋ยเด้อครับนี่ ผมก็เป็นเกษตรกรคนคือกันเนาะพี่น้อง ผมบ่แม่นตัวแทนขายปุ๋ยขายยาเด้อครับ <laughs> มาหว่านปุ๋ยฮองพื้นพี่น้อง เป็นวัสดุปรับปรุงดินครับ ไม่ใช่ปุ๋ยสูตรนะครับ พวกนี้สิแก้ปัญหาเกี่ยวกับดิน ดินมีปัญหาพี่น้อง ดินเป็นกรดเป็นด่างเนาะ ปัญหาดินเค็มหรือว่าดินจืดต่างๆ เนาะพี่น้อง ดินดีอะไรก็ดีครับ ดินดีมีไส้ไปกว่าครึ่งพี่น้อง แต่ว่าปีที่แล้วแจบครับ ขาดทุน <laughs> พื้นที่ 3 ไร่ใส่สามกระสอบก็พอละมั้งนี่พี่น้อง คันบ่เบิดก็บ่เบิด บ่เบิดก็เอาไว้ผสมปุ๋ยพี่น้อง ตัวนี้สิซอยในเรื่องปลดปล่อยธาตุอาหารในดินครับพี่น้อง ปุ๋ยอิหยังที่มันตกค้างต่างๆ เนาะ ไปจวดเฮา แล้วบ่เฮาสองคนมื้อนี้ มันสิค่าหยังมันวะ นี่ห้อยไถไว้นี่แม่นบ่เลย
แม่นบ่
นี่บ่แม่นแค่หม่องนี้ เออ บ่แม่นแค่นี้
ไปพุ่นบ่
เออ
แม่นบ่ เอาไปกลับ
เออ จังซั่นก็ได้ อย่าไปหว่านใส่บอกสีดาเขาเด้อ เขาบ่ได้ให้เฮาเฮ็ดซื่อๆ เด้
แต่เฮาสิได้เก็บกินอยู่เด้
ปีนี้ฟ้าวครับพี่น้อง กลางเดือนพฤษภาแล้ว ปกติสิตากดินแล้วก็ไถอีกรอบหนึ่งเด้นี่พี่น้อง อันนี้จกผานสีแล้วจบเลยครับ เนาะ ไปเฮาพี่น้องไปจวดกัน ใช่ล่ะ ไป ลองได้ ไปไล่แต่ลองขอบป่าวะ